คือถ้าแม่งโยกหัวขึ้นลงได้โยกไปแล้วฮะไอ้สัตว์ คือแม่งเพลงผมปิดเสียงเกมไงผมไม่รู้เลยว่าแม่งเดินมาอะไรยังไงเนี่ยแม่งฟังแต่โมซาร์ทไอ้สัส ไม่รู้เฮียอะไรทั้งนั้นนะพุ่งมากูก็แบบเอ้าออกมาทำไมอะงงๆฮะ เออทอทีงี้แม่งไม่ออกมาเลยมึงกลัวเพลงโมซาร์ทเหรอวะ อะไรวะ ย่อ โอ้โหแม่งฟังอย่างงี้กูอยากเล่นไวโอลินเลยเนี่ยอยากไปเรียนเลยเนี่ยสมัครคอร์สที่ไหนกันเนี่ย ไม่ออกมาเลยวะเฮ้ย คุณเห็นหมีตัวไหนแม่งออกมายังเนี่ยผมยังไม่เห็นเลยนะเนี่ย เฮ้ย แม่งอาถรรพ์โมซาร์ทไว้สัสเฮ็ดแค่ โอ้บัดดี้ เนี่ยเจอก็แค่เนี้ยชิวๆแบบทักทายแบบ my friends อันนี้เซโย ก็คือต้องปิด โอ้ อันนี้เซโย ต้องปิดก่อนเช็คฮะเพราะไม่งั้นนี่แม่งฮุดมาเยกูแน่นอนนะ เฮ้ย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 ไอสัตว์ โอ้ โอ้โหเพลงชั่วโมงจริงๆเหรอโมซาร์ท มึง director ไปได้ไงวะ The fuck เฮ้ยถ้าผ่านนี่แม่งโคตร อาถรรพ์โมซาร์ทเลยนะเนี่ย แล้วก็มา รวมกันโดยไม่ได้นัดหมายฮะ อุ้ยตีสี่ไอ้สัตว์ ตีสี่ไอ้สัตว์ ตีสี่ไอ้สัตว์ โอ้โหไม่มีความน่ากลัวอะไรทั้งสิ้นฮะ แล้วออกไปได้แล้วเดี๋ยวแบตเตอรี่กูหมด ว้ามันสั่งได้ดังใจ Breaker 4 Wheel โอเคยังไม่มีอะไรโอ้โอ้โอ้ขอโทษขอโทษยัง โอ้โห เฮ้ย 5% ในเชี่ยไม่ทันแน่เลยฮะ แต่มันเจ๋งดีนะ มันดูไม่มันดูไม่น่ากลัวเลยว่ะ โหดอยู่ ก็คือพอไฟดับเนี่ยมันก็ยังสุ่มเหมือนเดิมนะ สุ่มมาหลอกเหมือนตอนที่เปิดไฟอยู่ ไม่ดู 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 ไม่ดูโอ้ไม่ก็ผมว่าไม่ผ่านนะไอ้เหี้ยไม่ผ่านแล้วเนี่ยโอ้ ดูดิพอไม่มีเสียงนี่ไม่สะดุ้งเลยฮะ